สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำวิธีการทำไข่กระทะนะคะ ซึ่งเป็นอาหารมาจากประเทศเวียดนาม แต่คนไทยก็นิยมนำมาทำเป็นอาหารเช้านะคะ วิธีทำก็ทำง่ายๆค่ะ ส่วนประกอบได้แก่ หมูรวนนะคะ ผักรวมนะ หมูยอ กุนเชียง โรยหน้าด้วย ต้นหอมซอย ไข่ไก่2 ฟองนะคะ แล้วก็ เนยค่ะนะคะ เราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยตั้งไฟให้กระทะร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ใส่เนยเลยนะคะ พอเนยละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้2 ฟองนะคะ เนยเริ่มละลายแล้วหอมแล้วค่ะ ใส่ไข่ไก่2 ฟองค่ะ ตกแต่งด้วย หมูยอ
อยากจะลองกินอะไรก็บอกนะโทรไปถามจะดีกว่าเพื่อจะลืมไปนัดใคร เพลงก็มีอะไรก็ดี
ใส่ตามชอบค่ะ
ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ที
ผักรวม
ใจ แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว
โดยเฉพาะเด็กๆเขาไม่ชอบรับประทานผัก
อยากจะชวน
นะเราต้องหาผักที่มีสีสันสวยงาม เพื่อเป็นการจูงใจ กุนเชียงนะคะ กุนเชียงนี้เรานำไปทอดก่อนนะคะ ถ้าใครจะอบด้วยไมโครเวฟก็ใช้ระยะเวลาไม่ต้องมากนัก โรยด้วย หมูรวนที่เราเตรียมไว้ค่ะ หมูรวนนี่เราอาจจะรวนแล้วก็ใส่กล่องใส่ตู้เย็น ก็จะได้ จะทำเมื่อไหร่เราก็จะ ทำได้ตลอดเวลาลดระยะขั้นตอนในการทำงานตอนเช้าๆมีไข่กระทะกับ เครื่องดื่ม เด็กๆก็จะชอบ ปิดไว้สักครู่ค่ะ เพื่อให้ ไข่สุกทั่วถึง บางคนอาจจะชอบรับประทานไข่ที่ เป็นไข่ตานี ไม่ค่อยสุก ก็ได้นะคะ
อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน อยู่ด้วยกันมารักกันในครัว
เรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่กระทะนะคะ
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน
เติมพริกไทยป่นเล็กน้อย นะคะ
อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
รับประทานกับ ซีอิ๊วขาวหรือซอสพริกนะคะ แล้วแต่ชอบ ยกขึ้นเสิร์ฟร้อนๆนะคะ เป็นอาหารเช้าที่ทำง่าย น่ารับประทานไหมคะ
เผ็ดไปเปรี้ยวจะหวานก็
เมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่ชื่นชอบของเด็กๆวันนี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นัดใคร เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ และเธอเป็น